รู้สึกกดดันมาก <laughs> คือเมื่อกี้ เอ่อถ้าอย่างพี่มีนาบอกเลยว่า <laughs> ถ้าจะให้แนะนำอะไรมันก็ ไม่รู้จะเอาอะไรไปแนะนำนอกจากอยากจะให้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะสำหรับคนที่เข้ามาประกวดในปีนี้แล้วก็สำหรับคนที่จะไปต่อ อยากจะให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไร พยายามดึงความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด แต่ก็พยายามปรับในสิ่งที่คนอยากจะเห็นแต่ไม่ใช่ว่าปรับทั้งหมดอย่างที่พี่นาพี่มีนาบอก เราก็อาจจะเก็บแค่สิ่งที่เราผิดพลาด ซึ่งเชื่อได้เลยว่าทุกคนย่อมผิดพลาดได้นะคะ <laughs> ก็ ยอมรับความผิดพลาดแล้วก็เก็บมาพัฒนาเพื่อไปต่อ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนในวันนี้นะคะ ไม่ว่าใครจะได้มงกุฎมิสแกรนด์นครสวรรค์ไปก็ จริง ๆ มันเหลืออีกหลายจังหวัดมาก ๆ ใครที่ไม่ได้ก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อ ยังมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อยังไง ก็สู้ๆนะคะ ทุกคน
ขอถามนิดนึงค่ะ ปีนี้เขามาในแนว T-Pop แล้วพี่แน็กเองก็เป็นคนที่มีความสามารถมาค่อนข้างครบทุกด้านแล้ว มีอะไรอยากจะแนะนำผู้เข้าประกวดปีนี้ไหมคะ ในเรื่องของ T-Pop
เอาจริงๆ เห็นแววหลาย ๆ คนมาก บางคนอาจจะไม่เคยชินกับการร้องเพลงเพียงเพราะว่า เราอาจจะ แบบอ่ะเพื่อนอะร้องให้เพื่อนฟังเพื่อนแบบไม่ได้อะไรเงี้ย จริง ๆ มีหลายคนที่มีความสามารถในเรื่องการร้องเพลงแต่ไม่มั่นใจ ทุกอย่างสามารถเรียนได้ เราก็อยากจะให้ มีความมั่นใจในตัวเองเยอะ ๆ นะคะ เพราะว่า ถ้ามั่นใจปุ๊บความเป็นตัวเองของเราอะมันก็จะชายออกมาความมีเสน่ห์มันก็จะออกมา เพราะฉะนั้นอะถ้าเรามีเสน่ห์และมีความมั่นใจมากพอกรรมการก็จะเห็น ในสิ่งที่เรามีนะคะเริ่มพูดไปเรื่อยแล้วตอนนี้
ค่ะ หนูก็ถามต่อไม่ถูกแล้วเหมือนกันค่ะ เออ
<laughs> ถามคนนู้นต่อเลยแล้วกัน
โอเค
โอเคไหม
โอเค ขอบคุณพี่สแน็คมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงให้กับพี่ไผ่หลิวหน่อยได้ไหมคะอ่า
โอเค ก็ โอเค รู้แล้ว <laughs> ก็ถ้าเกิดในเรื่องของการแนะนำใช่ไหมคะ เอาจริง ๆ จากที่นั่งดูมาเนาะในรอบออดิชั่นเมื่อกี้นี้ หลายคนอาจจะแบบในเรื่องของความไม่มั่นใจในเรื่องของความสามารถของตัวเอง บางคนยังไม่ได้ดึงเอกลักษณ์ของตัวเองออกมาซะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือบางคนกำลังแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งกับแบบว่ากับแบบความเป็นตัวเองในเรื่องของลุคต่างๆ ก็อยากให้ทุกคนแบบถ้าเกิดเราเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในลุคไหนโชว์ลุคนั้นออกมา แล้วก็ทำให้ตัวเองแบบรู้สึกว่าจะไม่มาเสียดายทีหลังอ่าเอาให้เต็มที่ไม่ต้องกัก แล้วก็ให้คิดว่าฉันต้องได้มงนี้ แล้วก็ทำให้อย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ
อ่าต้องบอกก่อนว่านิดนึงคือพี่ไผ่หลิวเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก
อ่ะจริงหรือเปล่า
จริง อันนี้คืออยากจะให้แนะนำนิดนึงว่าเราจะดึงเสน่ห์ของตัวเราเองเนี่ยออกมายังไงได้บ้าง เพราะว่าอย่างบางคนคือทุกๆคนคือมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวอยู่แล้วแหละ แต่ว่าทำยังไงถึงจะมีเสน่ห์ทำยังไงถึงจะน่าดึงดูดแบบนี้
เอาจริงๆ หลายคนน่าจะไม่เข้าใจคำว่ามีเสน่ห์
อืม
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าคืออะไร แต่จริงๆแล้วคำว่ามีเสน่ห์ก็คือการเป็นตัวของตัวเอง
ใช่ค่ะ
การได้ทำอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราแบบสนุก happy มีความสุข แล้วว่าเสน่ห์ของเราจริงๆ ก็คือการที่เรามีความสุขกับสิ่งนั้น เมื่อเรามีความสุขทุกคนก็จะรู้เองว่าเฮ้ยคนนี้มันดูแบบเอ้ยทำไมดูมีเสน่ห์จังทำไมดูแบบตาเป็นประกายอะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือเสน่ห์ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ ใช่
ค่ะอ่าก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำ